สวัสดีครับ มาแล้วครับแบสแมน เพลงนี้ครับ
ได้เป็นโรบิน
เบื่อใจเป็นตูด
โอ้ตัวสวดพ่อโอ้ตัวหน้านั่น
มนุษย์ค้างคาว ที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลภูผาม่านนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะมีค้างคาวบินออกมา คลิปนี้3 นาทีเหมือนเดิม นี่ครับ คนนำทางครับผม ลงมาแล้วรอบหนึ่งนะครับคนนี้ นี่ที่ทำการครับ วิวโคตรสวยเลยวะ นี่ครับ เดินเล่นไปเรื่อย
รู้ว่าเขาไปได้ ต้องขาบุญนี่เหรอ วัน6:30เดี๋ยวก็ออกไป ห้องน้ำก่อนเนี่ย เดี๋ยวไม่ได้ น้ำต้องสาธุ ยังไม่ทำเลย แบทแคป
แบ็คแคส พิติกครับ มนุษย์ค้างคาวครับ
ตัวชิลิกครับ
บ้านกี่โมงนะพี่6 โมงเหรอ
หัวครึ่งหัวครึ่ง
6:30แล้วจะมีค้างคาวบินออกมาตรงนี้ ตรงถ้ำนี้ข้างบนครับดู
พู ดตรงนี้พูดเพียงเท่าไหร่ วันใจชำรุดมือการเขา
เคยมาแล้วหลายปีแล้วครับ
เข้าห้องน้ำก่อน
2 3 4 5 6 7 8 9 10 ปีแล้วครับ นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นที่ทำการอบตนะครับเนี่ย สุดยอด มีอะไรบ้างเนี่ยมาเดินดูกันครับ
เดี๋ยวไม่น่าเว้ยทำไม น้ำตกที่น้ำตกไรอยู่
มีศูนย์เรียนรู้ด้วยนะครับ สุดยอดว่ะ
เข้าน้ำก่อนแป๊บ พูดตาเตาได้ที่นั่นมาเดี๋ยวที่มา โอเคไม่ง่วงไม่นี่ตัวเนาะ
หืม
ไม่ง่วงไปนี่เลย
บ่นะ
สวัสดีครับ Channel เบสเอวีครับผม นี่มาดู ศูนย์เรียนรู้เกษตรครับอำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่น นี่ครับ อันนี้เป็นนาดำนะเนี่ย ฝั่งนี้ครับ มีคนดูแลเป็นอย่างดีเลย สุดยอดครับ เฮ้ยพี่เขาเดินไปสู่นู่นก็ได้นะพี่นี่
ลงรถไปแล้วลงรถนะ
นี่ครับ ศิลปินมาครบครับวันนี้
ไม่ใช่วะ เนี่ย
โอ้ยางสวย
เห็น
กล้องมันสวยอะมันชัด
ขาวะ
เห็น
ถ่ายภาพโดย iPhone 11 12 13 14 นะครับ สุดยอดครับ
หนึ่งสอง มาได้รูปนึง โอ้ย
มึงพูด
หนึ่ง
ไปได้เดี๋ยวมึง
สอง
ไปได้เด้ศูนย์เด้เขาจะมีป้ายมีอย่างอยู่เลย
โอ้ไล่ตรงนะ
ไปทางไหนอยู่ข่อย
ไทย ฮะ
นี่ครับ
ใจเย็น
ให้กล้องบ้าน
หนึ่งสอง เอากล่องพวกเธอคือมีแต่คนสีสวยๆแต่
จมมุมนี่แหละไปยัง
โลเดินไปสู่นู่นก็ได้นะ
ไหนที่ได้อยู่
ไปยังมือ
ประเทศจัน
ไปเลย
นี่ฉากเป็นผาม่านนะครับ พี่บ้าส่งรูปให้หน่อย
ส่งไปแล้ว
เอาเหรอ
เออ
อยู่ทางไหนเลย
นี่มุมนี้ครับ นี่ครับ
มุมไหนดี
หน้าดำเขาเจ้า สุดยอดครับนี่ไอ้นี่ระบบบน้ำประปาน้ำบาดาลอย่างนี้เลย โซลาร์เซลล์นะครับฝั่งนู้น
เจ้าสิไปใส่บ่แล้วแมันบ่
นี่ครับ
ตรงนี้ด้วย
สุดยอด
ไฟเราส่งไล่ให้กันเนาะ
โอ้วิวโคตรสวยว่ะ ใส่เพลงอย่างนอกกู
โอ้โหสุดยอดเลย
คือปั่นด้วยเป็นเหรอวะ
ภูเขาบ้านมีภูเขาโอ้โหรถภูเขานะ
ซุปโจบ่ห่อนวะ
เขาเอาเสียงเขาออกเลยนี่
บอกวิ่งเนี่ย อยากเห็นตรงนี้
ภาพว่าสั่นเลยเนี่ยไอ้บัตร
สั่นวะ
บ่โยกประเดี๋ยวว่าสั่น
เท่าไหร่พี่หมอนี่
14,500
ซื้อไปไทยกันหน่อย
กันน้ำได้เลยเนี่ย
เอาลงน้ำที่เขาซื้อรุ่นนี้แล้วลงไปไทยน่ะใต้น้ำอยู่ไปเที่ยวทะเลแน่เจ้า
เอาไปที่เลย
เศร้าไปเที่ยวทะเลในวันที่10นี่ ถ่ายใต้น้ำนะเดี๋ยวถ่ายใต้น้ำมาฝาก
มาถูกทางเปล่าวะพี่
ดูครับ
ถูกอยู่แล้วเนาะ
อ๋อภูเขาเหรอ
ไฟดับอ่ะ
ปัดเป็นพันว่าหน่อย
ถ้าหน้าจอดับมันบันทึกเองเลยเนี่ย
บันทึกเองบันทึกเอง
ภูเขาหิน
โอ้ย
อ๋อภูเขาอะ
มีป้ายบอกเลยสังเกตด้วยนี่ม่วง
น่าจะมีป้ายนะโอ้ ไก่หอดก่อนมั้ง
หลายกิโล
โอ้ยอีก15 กิโลมันมาไว้แบบนั้นหรอก วัดฟางหนองเรือกิโล
แล้วปันฟ้าน้องเลือดแล้วแต่มันเป็นทางยิงแยกกว่านั้น
อืม ยิ่งไกลอ่ะดิ ฟ้าผ่ามันงามแต่ว่า ท้องฟ้าแบบ คนละสีเลยกับตาเห็น
500-700 ปี ครับ
เอ๊ะ อะไรวะ โอเคแล้ว นะ
ว่าเธอมีใจ ปีนี้เสียงเราออกหรือเปล่า
อ๋อเดี๋ยวผมไปเอาออกเอง
เขาก็แสนดี
ไม่รู้
เรามันก็ยก
นะ นั่งว่า
นี่แม่
เลือกเดินบน
น่าชวนเนี่ย
โอ้ยกูถือมามันก็เห็นที่หมด
บัวบัวบัว
หากว่าเขา
เส้นทางไปเรื่อย
โอ้ภูเขางามเลย
นี่นะทำข้าเข้ายุ่งนั่นเหรอทำข้าเข้า
เอารูปพี่ได้นะ
ฮะ
ถือไปซื้อ
เนี่ย
บนหน้าจอ ให้ไปพาผู้กูเลย
บอมันร้ายมันบ่งาม
โอ้ทำไมม่วนไปเอาตัวนี้ไปภูทับเบิกไทยตอนทางขึ้นภูทับเบิกนี่โอ้ย111โค้งมีหมอกตลอดทาง
หมูกระทะชุดจังหวัดวะ อร่อยวะ
อร่อย400 400 500
บรรยากาศ
ตัวของบ่แพงไอ้เด้อ แพงกับราคาก็พอดีอะเราหง200 230เอ้ย300เราหงอะ
กลมนึงอ่ะ
เออ
ข้อสารแยกนี่อะไรเหรอ
ไปคุณสวยไม่ได้ซื้ออย่างไรซื้อน้ำแข็งซื้อ
น้ำตก โอ้น้ำตกมีป้ายบอกนี้เลย
เออ
บ้านสื่อเหนือ
เราพ่อไป จอดถามเหรออย่าพูดว่าเล็กๆเออจอดถามเลย
เดี๋ยวไปจังหน่อย
ไปอีก ว่าแต่กระถามเลย
ถามหมด
มันได้มาขอไปลืม
เนาะ มันจุดว่าตัวเพื่อนเลย
ถ้ำค้างคาว4 กิโล
ยินดีต้อนรับ
เราไม่ได้ไปทางทางไหน
ถ่ายขากลับได้
หมู่บ้านโอท็อปโอ้เขาไปเบิ่งข้าวก่อนเนาะเขาไป